สวีดัสสวัสดีนะครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับนะครับ กับลูกค้า ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ คนติดตามออฟทุกๆท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดกับไบเทคเลยนะครับ ตอนนี้กำลังมีงานด้วยนะครับ รถค่อนข้างเยอะเลยนะครับ วันนี้ออฟมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่เจอรถสวยๆไม่ได้นะครับ ต้องมาแนะนำให้ลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab เกียร์ออโต้ Prerunner ยกสูงนั่นเองนะครับ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดหกสี่ นะครับผม ไปดูกันก่อนนะครับ คันนี้ไมล์แปดหมื่นนิดๆนะครับ ไมล์แปดหมื่นนิดๆนะครับ ช่วงล่างข้างล่างสวยเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ริ้วรอยอย่างที่ออฟได้แจ้งครับ เราทำการเคลมให้แน่นอนอยู่แล้วครับ พวกนั้นเราอย่าเพิ่งไปตกอกตกใจนะครับ เรามา ดูที่ตัวเครื่องยนต์เกียร์ นะครับ ระบบเบรกนะครับ ระบบช่วงล่างรถนะครับ นะครับ รถมือสองเราต้องเน้นตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกตัวริ้วรอยอะไรเงี้ยครับ มันมัน ทำได้อยู่แล้วนะครับ มาที่คันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันก่อน นะครับ นี่ภายในได้นะครับ กุญแจสองดอกด้วยนะครับ เลขไมล์ เลขไมล์เลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกรอไมล์กันแน่นอนเลยนะครับ นี่นะครับคอนโซลกลางนะครับ ก็เป็นระบบแอร์แบบนี้เกียร์ออโต้นะครับ นี่ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะครับนี่ด้านหลังนี่เบาะยังกริบๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีทรงล้มแน่นอนนะครับ นะครับ ก็เป็นทรงยกสูงครับ มีบันดงบันไดให้เรียบร้อยนะครับ มาดูในส่วนของคัสซีนะครับ นี่แจ่มๆว้าวๆเลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับรถทุกคันเรามียางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่ครับข้างล่างเพลาเพลนะครับ ไม่มีซึมไม่มีน้ำมันซึมย้อยเปิดออกมาเลยนะครับ ข้างล่างช่วงล่างแน่นๆแห้งๆนะครับ นี่ครับไม่มีสนิมสนิมนะครับ นะครับ มีเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ จริงๆจริงๆรถรุ่นนี้ไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ก็หน่วยงานเขาติดเองนะ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะ ก็จะมีเซ็นเซอร์เข้ามาให้สองจุดนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ อ่ามีตำหนิตรงนี้ผมแจ้งไว้เลยนะครับ รอยบุบนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องทำการเก็บงานให้กับลูกค้านะครับเราแจ้งก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าเนี่ยดูในคลิปตัดสินใจมาดูแล้วแบบ เอ่อทำไมจุดนั้นจุดนี้ไม่เห็นแจ้งเลยบางทีลูกค้าเดินทางไกลนะครับ เดินทางมาด้วยความหวังนะครับ แล้วพอดีรถ ไม่เห็นแจ้งตำหนิพี่เลยตรงนู้นตรงนี้นะครับอันนี้เราแจ้งก่อนนะครับลูกค้าจะได้เวทการตัดสินใจได้นะครับว่าเออ เราเข้ามามาดูรถเนี่ยมันเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเราสนใจแค่เครื่องยนต์นะครับ เรื่องระบบเกียร์ช่วงล่างนะครับระบบองค์ระบบแอร์ระบบเบรกนะครับนี่ที่มันสำคัญต่อชีวิตเรานะครับ พวกนี้เราทำได้อยู่แล้วนะครับมันเปิดใบเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ กันชนหน้าก็มีริ้วรอยนะครับตัวนี้เราเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเปิดใบเคลมเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับรถทุกคันที่เราจัดจำหน่ายเราทำให้แบบกิ๊บๆเลยนะครับลูกค้าถ่ายรูประหว่างก่อนทำกับหลังทำได้นะครับ อ่า นี่ครับโช้คนะครับ สะอาดสะอาดเลยนะครับ นี่ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางยังใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ โอเคสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab เกียร์ออโต้ยกสูงคันนี้นะครับ ครับปี สิบแปด ออฟเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท อ่า ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ซื้อสดไม่มีบวก vat แล้วนะครับ จบที่ตรงนั้นเลยนะครับลูกค้ามัดจำมาจ่ายส่วนที่เหลือ ห้าแสนเก้าพัน บาทจบเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดไปนะครับ ใครอยากหารถไว้ใช้งานนะครับ นึกถึงออฟก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหารถกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ารถอ่าแบบนี้นะครับรถแบบอื่นนะครับนี่ครับเรามีเยอะแยะนะครับจะเจอออฟได้ที่โกดังบางนาเทพารักษ์ได้หมดนะครับออฟไปหาลูกค้าทุกที่อยู่แล้วนะครับลูกค้าสะดวกสาขาไหนก็แจ้งออฟมาได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากเลยถ้าท่านใดสนใจนะครับก็กดไลค์กดติดตามนะครับหรือแชร์ให้ออฟนิดนึงนะครับผมแล้วก็อยากโทรมาหากิ้งก้างมานะครับ ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นเลยนะครับชื่อออฟเลยนะครับ ก็มาคุยกันส่ง location กันมาดูรถกันนะครับไม่ซื้อไม่ว่าไม่หาไม่เป็นไรนะครับแล้วมาหาก็ดีใจแล้วเราเป็น connection กันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ